ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา อธิบายเพิ่มเติม เพราะว่ามี หลายคนที่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมแบบจำลองการหมุนเวียนอากาศแบบทั่วไปอ่ะมันถึงมีการลากลูกศรแบบ เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็โค้งไปนั่นโค้งไปนี่อะไร อันนี้ที่หน้าจอปรากฏก็คือเป็น แบบจำลองนะคะ เป็นแบบจำลองก็คือเราจะวาดลูกโลกไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มีเส้นอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด ก็คือเส้นละติจูดที่สำคัญนะคะ 0 องศาก็คือศูนย์สูตรเนาะ 30 องศา นะคะ 60 องศา แล้วก็ 90 องศา อันนี้ก็คือใส่เป็นซีกโลกเหนือไว้นะคะ ต่อไปเป็น 30 องศา 60 องศา 90 องศานะคะ ตรงข้ามนี้ก็คือซีกโลกใต้นะคะ เหนือใต้ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นตะวันออกนะคะ ตรงข้ามนะคะก็จะเป็นตะวันตกนะคะ นี่ก็คือพิกัดต่างๆนะคะ ของแบบจำลองนะคะ แล้วก็ละติจูดที่สำคัญในการเคลื่อนที่หมุนเวียนของลมนะคะ ต่อไปนะคะ คอนเซปต์หนึ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ จำได้ก็คือนะคะ พวกสัญลักษณ์ต่างๆ เราจะได้ทำความเข้าใจว่าอากาศมันมีการเคลื่อนที่ยังไง สัญลักษณ์ L นะคะ low pressure ก็คือความกดอากาศต่ำนะคะ ความกดอากาศต่ำนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิสูงนะคะ บริเวณนั้น อากาศจะเคลื่อนที่ขยายตัวนะคะ เคลื่อนที่เร็ว ดังนั้นอากาศก็เลยจะมีการลอยตัวได้ง่ายนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งสัญลักษณ์ก็คือ เป็นสัญลักษณ์ที่ตรงกันข้ามเนาะ สัญลักษณ์นี้ก็คือสัญลักษณ์ high pressure นะคะ high pressure ก็คือเป็นตัว H แบบนี้นะคะ high pressure ก็คือความกดอากาศสูงนะคะ บริเวณนั้นจะอุณหภูมิต่ำนะคะ อากาศก็จะมีการ จมตัวลงนะคะ เพราะว่าอนุภาคมันจะเคลื่อนที่ช้านะคะ แล้วก็เกาะยึดเหนี่ยวกันค่อนข้างแน่นกว่า ทีนี้คอนเซปต์นะคะ ก็คือเราจะต้องทำความเข้าใจนอกจากสัญลักษณ์ต่างๆ มันสื่อถึงอะไรแล้ว ก็คืออากาศจะมีการเคลื่อนที่จาก H ไป L ก็คืออุณหภูมิต่ำไปสูง หรือความกดอากาศสูงไปต่ำนั่นเองนะคะ นี่คือคอนเซปต์นะคะ ถัดมา โลกเรานะคะ มีการเคลื่อนที่หมุนรอบตัวเองเนาะ มีการเคลื่อนที่หมุนวนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาหรือตะวันตกไปยังตะวันออกนะคะ ดังนั้นพอมีการหมุนรอบตัวเองเนี่ย แรงหนึ่งที่เป็นแรงสมมุติที่เราจะพูดถึงประจำก็คือแรงคอริออลิส ก็จะส่งผลให้วัตถุหรืออากาศเนี่ยจะมีการเบนไปจากทิศทางเดิมนะคะ ทั้งซีกโลกเหนือเนี่ย ซีกโลกเหนือก็จะมีการเบนไปทางขวามือ นะคะ ส่วนซีกโลกใต้ก็จะเบนไปทางซ้ายมือนะคะเดี๋ยวจะขยายความให้ดูเนาะว่าขวามือซ้ายมือจะ ต้องวาดการเบนแบบไหนนะคะ เลื่อนมาดูที่ภาพนี้นะคะ เดี๋ยวเราแบ่งเป็นซีกโลกเหนือซีกโลกใต้คร่าวๆไว้ก่อนเนาะ ทิศเหนือใต้ east ตะวันออกนะคะ ตัว e west ตะวันตกตัว w นะคะ ทีนี้เราจะมีจุดสมมุติไว้เนาะ อย่าลืมคอนเซปต์นะคะซีกโลกเหนืออากาศเบนขวาซีกโลกใต้อากาศเบนซ้ายมือนะคะคอนเซปต์ของเราเป็นยังไงคอนเซปต์ของเราก็คือ ให้จุดสีเหลืองเนี่ยเป็นเป้าหมายเนาะเป็นเป้าหมายละกันเช่นอากาศจะเคลื่อนที่ไปตรงนี้หรือวัตถุเราจะปล่อยจรวดไปตรงนี้นะคะทีนี้ ตัวเราเนี่ยอาจจะอยู่รอบๆจุดสีเหลืองนะคะรอบๆจุดสีเหลืองก็ให้เป็น เช่นเราอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ตำแหน่งที่1 2 3แล้วก็4นะคะตอนนี้4ตำแหน่งเนี่ย ยังไม่มีการเบนเลยนะคะยังไม่มีการเบนนะคะตำแหน่งที่1 2 3และ4นะคะถ้าเรายืนที่ตำแหน่งต่างๆเนี่ยแล้วในซีกโลกเหนือเนี่ย เราปล่อยวัตถุหรืออากาศเคลื่อนที่เนี่ยมันไปยังจุดสีเหลืองเนี่ยมันจะต้องมีการเบนไปทางขวามือถูกไหมเดี๋ยวเรามาลองวาดกันดูว่าถ้ามีการเบนขวามือมันจะไปทางไหนนะคะเปลี่ยนสีก่อน ถ้าเป็น ตำแหน่งที่1นะคะตำแหน่งที่1ดูนะถ้าเรามีการยืนหรือเราปล่อยจรวดจากตำแหน่งที่1นะคะ แล้ว มันไปยังเป้าหมายก็คือจุดสีเหลืองอะแต่เบนขวาเราจะลากลูกศรไปแบบนี้นี่นะคะนี่คือเบนขวานะต่อไปตำแหน่งที่2นะคะตำแหน่งที่2เราไปยืนหรือเราปล่อยวัตถุตรงนั้นนะคะแล้วก็ไปยังเป้าหมายนี่เบนขวามือและต่อไปตำแหน่งที่3นะคะเบนขวาปุ๊บก็จะไปทางนี้ตำแหน่งที่4เบนขวา ก็จะไปทางนี้นะคะนี่คือตำแหน่งต่างๆของซีกโลกเหนือ เนาะ ต่อไปนะคะต่อไปเทียบกันนะคะซีกโลกใต้ เหมือนเดิมนะคะเรากำหนด4ตำแหน่งอ้างอิงเนาะเป็นตำแหน่งสมมุติ1 2 1ก่อนเนาะใส่สัญลักษณ์ก่อน2นี่นะคะ3แล้วก็4 แต่ตอนนี้นะคะโลกมีการหมุนรอบตัวเองดังนั้นต้องเบนซ้ายนะคะถ้าเราอยู่จุดสมมุติก็คือเราปล่อยวัตถุหรืออากาศมีการเคลื่อนที่จาก1ไปยังเป้าหมายมันก็จะเบนซ้ายไปทาง นี่อย่างนี้นะคะต่อไปตำแหน่งที่2ก็เหมือนกันนะคะ ตำแหน่งที่2ถ้าเราอยู่ตรงที่ตำแหน่งที่2ตรงนี้แล้วก็มีการเบนซ้าย ก็จะไปทางนี้นะคะส่วนตำแหน่งที่3นะคะตำแหน่งที่3แล้วก็ วัตถุมีการเบนซ้ายมือก็จะไปทางนี้ตำแหน่งที่4เช่นกันนะคะ วัตถุหรืออากาศมีการเบนซ้ายมือก็จะไปแบบนี้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ บริเวณขั้วโลกเหนือนะคะมันถึงหมุนทวนเข็มบริเวณ ขั้วโลกใต้ถึงหมุน ตามเข็มนาฬิกานะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเพราะเนื่องมาจากแรงคอริออลิสเนาะทีนี้เดี๋ยวเราลองเลื่อนขึ้นไปแล้วก็ลองใส่ลูกศรดูก่อนก่อนที่จะใส่ลูกศรนะ เพื่อให้ง่าย แบบไม่ผิดพลาดก็คือเราควรใส่สัญลักษณ์ไปก่อนนะคะบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยอากาศร้อนอุณหภูมิสูงดังนั้นสัญลักษณ์ความกดอากาศก็จะเป็น L ต่อไป30องศานะคะถ้าเทียบกันก็คือมันจะเป็นบริเวณที่อุณหภูมิเนี่ยมันจะต่ำกว่าเส้นศูนย์สูตรดังนั้นใส่สัญลักษณ์เป็นตัว H นะคะ ทั้งเหนือใต้เลย60นะคะ60ถ้าเทียบกับขั้วโลกเนี่ยเขาจะอุณหภูมิสูงกว่านะคะก็เป็น L แล้วก็สุดท้ายขั้วโลกก็ใส่สัญลักษณ์เป็น เปลี่ยนสีก่อนใส่สัญลักษณ์เป็น H แบบนี้นะคะ ทีนี้พอใส่สัญลักษณ์เสร็จเราจะเห็นแล้วว่าเราจะต้องลากเส้นการเคลื่อนที่ของอากาศเนี่ยจาก H ไป L ใช่ไหมจาก H ไป L ลองลากดูนะคะนี่ จาก H ไป L แบบนี้นะคะ เราลองลาก ในส่วนที่1ดูนี่ก็จะเป็นลูกศรลงส่วนที่2ก็ขึ้นส่วนที่3ลูกศรก็จะลงนะคะส่วนที่4ลูกศรก็จะเป็นไง H ไป L ก็ขึ้นนะคะส่วนที่5 H ไป L ลูกศรลงแล้วก็ส่วนที่6สุดท้ายลูกศรก็จะ ขึ้นนะคะพอจาก H ไป L เนี่ยก็จะเป็นประมาณเนี้ยแต่เราจะต้องวาดโค้ง นะคะตามคอนเซปต์แรงคอริออลิสนะ ดังนั้นวาดตรงๆไม่ได้นะคะเดี๋ยวลบออกก่อน แล้วก็เขียนไว้เนาะเขียนหมายเลขส่วนไว้ก่อนนะคะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกันมาดูส่วนที่1เราให้เป็นตรงนี้เป็นส่วนที่1แล้วก็ไล่ไปเลยส่วนที่2นะคะ3 4 5 6โอเคทีนี้ ลองวาดลูกศรเปรียบเทียบดูนะคะ อากาศเคลื่อนที่บริเวณส่วนที่ 1 จาก H ไป L ลูกศรจะเป็นยังไง ลูกศรก็จะมีทิศลงมานะคะ ทิศลงมาแต่เป็นซีกโลกเหนือเบนขวา แล้วก็ไปดูนะคะ ไปดูทิศลงมาซีกโลกเหนือเบนขวาก็จะอยู่ในภาพนี้ตำแหน่งที่ 1 นะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยเบนขวา นะคะ แล้วก็ลากได้เลยนะคะ นี่ แบบนี้ ต่อไปส่วนที่2นะคะ H ไป L เหมือนกัน แต่ลูกศรเป็นไงคะ ลูกศรขึ้น ถูกไหม ลูกศรขึ้น ลูกศรขึ้น เบนขวาซีกโลกเหนือ แล้วก็ไปเทียบนะคะ ก็จะตรงกับตำแหน่งที่3นะคะ ลูกศรขึ้นแล้วก็เบนขวา เราก็เอามาวาดได้เลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ต่อไปส่วนที่3ล่ะ ส่วนที่3 ลูกศรเป็นไง ขึ้นหรือลง ลูกศรก็จะขึ้น โอ้ โทษค่ะ ลูกศรลงเนาะ ลูกศรลง H ไป L เนาะ มันจะคล้ายๆกับส่วนไหน คล้ายกับส่วนที่1นะคะ ดังนั้นเราก็วาดเหมือนกันได้เลยนะคะ เหมือนส่วน1เลยนะ นี่คือซีกโลกเหนือ ก็จบเป็นการวาด ลูกศรในแนวราบเนาะ การเคลื่อนที่อากาศแนวราบ ต่อไปซีกโลกใต้นะคะ H ไป L H ไป L ลูกศรก็จะขึ้นนะคะ ลูกศรขึ้น แต่ซีกโลกใต้ต้องเบนซ้ายมือ ขึ้นเบนซ้าย เรามาเทียบดู ขึ้นเบนซ้ายก็จะตรงกับตำแหน่งที่1นะคะ เราก็วาดไปเลย ขึ้นแล้วก็เบนซ้าย ปึ๊บ เราก็วาดเลย โอ้ย ปากกาลื่นไปหน่อยนะคะ ลูกศรเบี้ยวเลย ต่อไป ตำแหน่งที่5 ส่วนที่5นะคะ H ไป L ลูกศรลง ลงและเบนซ้ายนะคะ เราก็ไปเทียบดู กับภาพด้านล่าง เนาะ ลง ลงนะ ลงและเบนซ้ายก็จะตรงกับตำแหน่งที่3นะคะ ก็จะโค้งไปทางซ้ายมือแบบนั้นนะคะ แล้วก็เอามาวาดได้เลย นี่ ปึ๊บ เบนซ้าย ต่อไปส่วนที่6นะคะ ส่วนที่6 H ไป L ก็จะเป็นลูกศรขึ้น ก็จะเหมือนส่วนที่4นะคะ เหมือนส่วนที่4ก็สามารถวาดตามได้เลยแบบนี้ นี่คือการวาดการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบนะคะ ทั้ง6ส่วนนะคะ แบบนี้เนาะ ก็เหมือนกับว่าซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้มันเป็นไง เหมือนกลับหัวกันเนาะ เหมือนกลับหัว ใช่นะคะ ประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขอเสริมการวาดในแนวดิ่งบ้างนะ เพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแนวดิ่งวาดยังไง แนวดิ่งจะวาดด้านข้างนะคะ เพื่อไม่ให้ภาพลูกศรมันทับซ้อนกัน เดี๋ยวจะเข้าใจ ยากนะ แล้วก็วาดด้านข้างเดี๋ยว มันเห็นความดิ่งชัดเจนกว่านะคะ สัญลักษณ์สำคัญมากนะ ถ้า H เป็นไงคะ อากาศจมลง ลูกศรก็จะมีทิศลง L เป็นไงคะ L อากาศลอยก็จะมีทิศขึ้น ทีนี้วาดอย่างเงี้ยมันยังไม่หมุนเวียน เราก็จะต้องเติมให้มันเห็นการหมุนเวียนนะคะ นี่ ลูกศรก็วาดหางต่อหัวเนาะ นี่หัวต่อหาง หางต่อหัวเนี่ยมันก็จะเห็นการหมุนเวียนแหละ ส่วนที่ 1 ต่อไปส่วนที่ 2 นะคะ L ก็จะเป็นไง ก็ลูกศรขึ้นนะคะ ส่วน H เป็นไงคะ H ก็จะมีการจมตัวลูกศรลงนะคะ แล้วก็วาดให้เห็นการหมุนเวียนนะคะ โอ้ ผิดนิดหนึ่ง เกือบไปนะคะ ปึ๊บนะคะ นี่ก็คือส่วนที่2นะคะ เป็นอย่างนี้ ต่อไปส่วนที่3 ส่วนที่3นะคะ ก็เป็นไงคะ L ลอยตัว H เป็นไงคะ จมลงนะคะ วาดให้เห็นการหมุนเวียนนะคะ นี่ก็เวียนไปเวียนมาอย่างนี้นะคะ ครบวงเนาะ ครบการหมุนเวียนนะคะ ต่อไป ซีกโลกใต้ก็เหมือนกันนะคะ คอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือ L ลอยเหมือนกัน นะคะ แล้วก็ H เป็นไงคะ H ก็จมเหมือนกัน ลาก2เส้นเลยแล้วกันนะคะ ต่อไป ก็นี่ ก็วาดให้มันเป็นการหมุนเวียน ใส่ลูกศร ให้การหมุนเวียนครบนะคะ แล้วก็ ซูมนิดนึง เหลือ ส่วนที่5ก็คือ L ลอยนะ ปึ๊บ เราก็วาดการหมุนเวียนนะ จบส่วนที่5 ต่อไปส่วนสุดท้าย H เป็นไงคะ จมนะคะ แล้วก็เหลือการหมุนเวียนเนาะ <coughs> โอ้ย โทษ ครบแล้วแนวดิ่ง6ส่วนนะคะ นี่ก็คือแบบจำลองการหมุนเวียนของอากาศแบบทั่วไปนะคะ ค่ะ ก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ